สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องปามี่ ดี ไอ วาย อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นค่ะ คือเราได้ไปเที่ยวที่ในเมืองใหญ่นะคะ ก็คืออัลสบอแล้วเราก็เลยซื้อของเล่นมานะคะ มันเป็นของเล่นในเมืองที่เราไปมาแล้วเราเดินไปเจอเราก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ก็คือเสียงพากย์นะคะ เพราะว่าคลิปที่ถ่ายลืมเปิดไมค์ค่ะ บัดซบมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปกัน ของเล่นที่เราซื้อมานะคะ ก็จะมีสองชิ้นค่ะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสลาม แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าน้องเป็นยังไง ราคาน้องอยู่ที่สองยูโรทั้งสองอันเลยนะคะ อันนี้น้องเป็นสลามแบบเม็ดโฟม ข้างในน้องเป็นเม็ดโฟมเล็กๆ แล้วก็เป็นสลามที่แบบ เราแกะแล้วนะ ข้างในก็คือ เราไม่ค่อยชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า ข้างในสีน้องก็จะเป็นแบบสีเหลืองเข้มๆเลยนะคะ แต่ในกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า แพ็กเกจน้องก็จะซีลมาดีมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะทุกคน น้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ น้องเป็นเม็ดโฟมเล็กๆนะคะทุกคน อันนี้นะ อุ้ย คือตอนที่เราซื้อมาเราก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่ามันเป็นแบบนี้นะ คือเรารีบหยิบเพราะว่าแม่เรารีบเดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโฟมแล้วเป็นสลามเลย ถ้าว่างๆเราอาจจะมาสอนทำนะคะ แต่อาจจะเป็นเม็ดโฟมเม็ดใหญ่กว่านี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวมาสอน อันนี้นะคะน้องก็จะแข็งแล้วก็ หยิบยาก แต่ว่าติดมือไหมไม่ติดมือนะคะ แล้วก็เก็บเล่นได้แล้วก็เก็บเก็บได้แบบเข้าที่แบบไม่เปื้อนมือแล้วก็ไม่เลอะมือนะ อันนี้แต่เล่นแล้วก็ต้องล้างมืออยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกมานะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีกากเพชรด้วยนะทุกคน ที่เราซูมให้ดูก็คือซูมให้ดูกากเพชรนะคะ แต่น้องก็ค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็แกะยากนะคะทุกคนอันนี้ เออ so sorry ที่แบบกล้องมันไม่โฟกัสนะทุกคน เราจะแกะออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไง เราชอบสลามแบบที่เราเคยรีวิวมากกว่า อันนี้มันเป็นแบบ แข็งๆนะทุกคน แล้วก็ออกยากด้วย มันติดกับอันนี้นะ อันนี้เราจะมาลองเล่นนะคะ ก็คือแข็งแหละ แล้วก็ บีบยากนิดนึง เราก็จะมาลองยีๆน้องดูนะคะทุกคน แบบ เล่นยากนะ อันนี้คือเราไม่ค่อยชอบเลย แต่ที่เราซื้อมาเพราะว่าซื้อมาลองเล่นนะคะ แล้วตัวสลามมันก็จะยืดๆนะเวลาเราดึง แต่มันก็ฟินตรงที่มันเป็นเม็ดโฟมเล็กๆค่ะ มันก็ฟินแหละ แต่ว่ามันไม่เหมือนเนื้อสลามไง แต่มันเป็นสลาม ทุกคนเก็ตปะ มันเป็นสลาม แต่มันไม่เหมือนสลามอะ <laughs> ก็สังเกตได้ว่ามันจะไม่ติดมือเลยนะคะ อันนี้ก็ เล่นได้ค่ะ ถ้าถ้าใครชอบแบบนี้นะ แต่สำหรับเราไม่ค่อยชอบค่ะ แค่เราก็จะเก็บใส่กล่องเหมือนเดิมนะคะ เพราะไม่ค่อยชอบเล่น เราเก็บใส่กล่องแล้วไปดูอีกอันหนึ่งกันนะคะทุกคน เอ๊ะ แต่อย่างนี้มันก็ฟินดีนะ เก็บใส่กล่อง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอีกอันนะคะ อันนี้น้องเป็นสกุชี่ที่แบบมันไม่ใช่เนื้อโฟมหรือว่าแบบเนื้อเอออะไรนะ เออฟองน้ำนะคะ แต่เป็นสกุชี่ที่เป็นแบบ นิ่มๆเหลวๆนะคะ เป็นเนื้อยางแล้วข้างในก็เป็น อะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นน้ำๆโอเคเดี๋ยวเราดูแพ็กเกจก่อนนะคะ ก็คือสกุชี่อุนจินั่นแหละค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าทุกคนจะเรียกว่าสกุชี่ไหมนะ หน้าน้องก็จะเบอร์เบอร์อย่างนี้เลยนะคะ นี่ น้องก็น่ารักดีค่ะ แล้วก็นิ่มๆนะคะ ความจริงแล้วเรามีอีกอันหนึ่งนะคะ คล้ายๆกันเลย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นลูกลูกอันนี้นะ แต่ อันนึงมันจะเป็นวงกลมแต่เนื้อหน้ามันเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราเอามาให้ดูแบบหนึ่งนะ แต่เราขอเล่นอันนี้ก่อน ก็คือนิ่มแหละฟินด้วย อีกอันนึงของเรานะคะ เป็นอันนี้เราเคยรีวิวแล้วนะ ทุกคนน่าจะเคยเห็น ราคาก็ไม่ต่างกันมากนะคะ อันนี้เป็นหน้าโพนี่นะคะ เป็นลูกวงกลมนะ ข้างในน้องก็เหมือนกันเลยนะคะ เป็นน้ำนี่เห็นไหมทุกคน น้ำสีขาวๆนะ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย แล้วน้องก็ติดกันด้วยได้นะ เพราะอีกอันนึงมันเป็นแบบติดๆอ่ะ อันนึงมันก็ธรรมดานะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่มารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ฝากกดติดตาม ไอ จี ด้วยค่ะ